สวัสดีครับรายการคัมภีร์วิถีรวยนะครับ
สวัสดีค่ะรายการ
รายการคัมภีร์วิถีรวยเป็นรายการที่ ทำให้นะครับท่านผู้ชมได้รู้จักผู้ประกอบการรายใหม่ๆนะฮะอาจจะเป็นรายเล็กรายน้อย
อืม ค่ะ
หรือว่ารายกลางๆ หรือว่าเป็น SME ของประเทศไทยนะฮะอันนั้นคือเจตนาของรายการวันนี้เป็นเรื่องเป็นราวมากท่านผู้ชมครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ความจริงแล้วเนี่ยจะมีผู้ประกอบการอีกรายหนึ่งนะครับที่เขาก็พยายามที่จะนำเอาของดีในเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
มาทำให้เป็นของที่บางทีอาจจะดูมันเชย
อืม
พูดถึงผ้าขาวม้าเราอาจจะเห็นว่ามันเป็นโบราณแต่สมัยปัจจุบันรับรองว่าถ้าท่านผู้ชมได้เห็นแล้วจะไม่โบราณ
ค่ะ อ่ะ นะคะมาดูกันเลยนะคะ
ไปดูรู้จักกับผู้ประกอบการทั้งสองท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะคะคุณนัทแล้วก็คุณเคียงนะคะเป็น
ครับ ครับ
ครับ
น้ากับหลานนะคะ
ครับผม <chuckles>
อ๋อเป็นคุณน้าคุณหลานไม่ใช่คุณพ่อคุณลูกนะฮะ
อ่า
ครับ
ค่ะ
เนี่ยจะเห็นว่าที่เรานำมาวันนี้เนี่ยนะครับเป็นอะไรบ้างฮะ
ก็เป็นกระเป๋าอะครับเป็นกระเป๋าใส่เอกสารเป็น
เล่าให้ฟังหน่อยครับ กระเป๋า
ครับผมเป็นกระเป๋าใส่ถุงข้าวสารเนี่ยครับ
อันไหน
เออ
ใส่ถุงข้าวสาร
อันนี้ใส่ข้าวสารครับ
แบบนี้อ๋อสำหรับใส่ข้าวสารเวลา
ครับผม ใช่
หนึ่งกิโลกรัม
มอบเป็นของขวัญ
ใช่ครับอันนี้1กิโลกรัม
1 กิโลนะฮะ
ครับผมแล้วก็จะมีแบบ2กิโลจะเป็นแบบที่โชว์ที่แขวนอะครับเป็นแบบมีกุ้นด้าน
อืม
อ๋ออย่างงู้นน่ะเหรอ
ข้าง ใช่ครับอันนั้นใส่ได้2โลครับ
ทำไมผมไม่เคยคิดว่าจะมีกระเป๋าใส่ข้าวสาร
<chuckles>
จริงๆใส่อย่างอื่นก็ได้พี่
ก็
ทำไมเราต้องคิดกระเป๋าใส่ข้าวสาร
กัมพู เอา
อ้าวผมไม่เคยคิดนะว่าจะมีคนคิดอย่างนี้
ข้าวสารมันไม่ มีที่หิ้วนะแล้วขอบมันคมนะเวลาข้าวสารที่เป็นข้าวสารซีลแบบ
เราก็ไม่เคยเห็น
สุญญากาศ
ครับ
ทำไมคิดกระเป๋าใส่ข้าวสาร
เพราะว่าเวลาเราเอาไปให้ปีใหม่หรือให้ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับถ้าเราแบบไปให้ค่าแบบเปล่าๆแบบไม่มีดีไซน์สวยงามมันก็จะดูไม่ค่อยดี
อืม
ดูไม่น่ารัก
เออ
ใช่ครับแต่ถ้าสมมุติเรามีดีไซน์เรื่องผ้าขาวม้าไปก็จะดูความเป็นไทยแล้วก็ดูนอบน้อมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเป็นกระเป๋าใส่ข้าวสาร
ใช่ครับ
เราเคยเห็นกระเป๋าใส่เอกสารกระเป๋าใส่ข้าวใส่ของกระเป๋าถือผู้หญิง
นี่ไงนี่ไง กระเป๋าใส่ของทั่วไป
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมแต่ว่ากระเป๋าใส่ข้าวสารไม่เคยเห็นเนี่ยอันนี้ใส่อะไรฮะ
อันนี้ก็เป็นเป๋าใส่เอกสารครับแต่เป็นทรงแนวตั้ง
เอกสารแนวตั้ง
ใช่ครับ
อืม
นะครับแล้วมีอะไรอีกฮะ
แล้วก็จะมีครับชุดใส่ช้อนส้อมเวลาขึ้นโต๊ะอะครับ
ไหนชุด
นี่นี่นี่อ่ะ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 
นี่ครับผม เวลาขึ้นโต๊ะอาหาร
เนี่ยฮะ อ๋อขึ้นโต๊ะอาหาร
ใช่ครับ
ก็จะแพ็ค
ครับผมใช่ใช่ครับ
ช้อนไว้ตรงนี้ นะครับ
อืม
อ๋อนี่มันเป็นช้อนที่ชำรุดแล้วนี่
ทำไมอ่ะ
ซ่อม
มันโอ้ย เวลาเก็บมันก็จะได้สะอาดใช่ไหมแม้ฝุ่นไม่เกาะเออ
ใช่ไหม ครับ อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดี
ค่ะ
นะฮะมีอะไรอีกครับกระติกน้ำ
นี่นี่ชอบอันนี้ชอบอันนี้
ก็เป็นกระติกน้ำครับ
อันนี้อะไรใส่กระติกใส่น้ำยังไง
ใส่ขวดน้ำอะครับเวลาเหมือนเด็กไปโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้คุณไปโรงเรียนได้เลยทีเนี้ย
ก็จะใส่อย่างเงี้ยได้
ใส่ขวดนมได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
พอดีขวดนม
แม่อยากกินนม
<chuckles>
นี่ นี่ได้
เอามาทำไมใส่กลับอ่ะ
ครับ ฮะ
ทำไมใส่กลับอ่ะ
มันมีอันนี้
มีอะไร
มันมีโลโก้
<chuckles>
กำลังดีลกันอยู่เขายังไม่ได้ซื้อโฆษณา
<chuckles>
รีบใส่กลับเลย
ยี่ห้อน้ำยี่ห้อเนี้ยนะ
ยี่ห้อนี้
ค่ะ
รีบมาซื้อด้วยนะฮะ
เดี๋ยวเต็มเดี๋ยวเต็ม
ครับเดี๋ยวเต็ม
ครับ
<chuckles>
แล้วก็จะโดยหลักๆก็จะอาจจะมีเรื่องเสื้อครับ
อันนี้เห็นโดยทั่วไปนะ
มีเสื้อโดย
อันนี้เส
คะเสื้อ
ทั่วไปใช่ครับ
ื้อผู้หญิงนะอ๋อนี่เสื้อผู้ชาย
มีทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยครับ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ
อ๋ออัน นี้ผู้ชายหรือผู้หญิงฮะ
ผู้ชายครับอันนี้ผู้ชาย
แต่คออ๋อคอมันเป็นคอแบบไทยๆหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
อุ้ยสวยนะเนี่ยตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ350ครับ
350 บาท
เขาวางผ้าสวยเนาะรู้เลยเนี่ยตรงนี้คือเชิงผ้าขาวม้าเดี๋ยวให้
ครับผม
อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวนะมันจะมีคอไม่เหมือนกันคุณรัชนี
ดูก่อน
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่คออีกแบบนี้ อันนี้เขาเรียกคออะไรฮะเนี่ย
คอกลมฮะ
คอกลมครับคอกลมใช่ครับ
คอกลมแต่นี่คอจีน
อันนี้คอแบน
ไม่ใช่
<chuckles>
อันนี้คอแบบจีนๆ
ใช่ใช่ครับออกจีนๆครับ
อันนี้คอกลมธรรมดา
ครับผม
แล้วถ้าเป็นเชิ้ตก็แบบนั้น
ใช่แล้วก็จะเป็นชุดของผู้หญิงเป็น
ใช่ไหมครับ อันนั้นเป็นชุดแสก
ชุดเดรสชายชุดแสกครับ
ชุดแสกครับ
เป็นเดรส
เดรสกับแสกเนี่ยเดียวกันไหมคุณรัชนี
ไม่รู้เหมือนกันเรียกตามเขา
เหมือนไหม
อันเดียวกัน
อันเดียวกันเนาะ
จ้ะ
ก็รอความรู้จากคุณอยู่
ไม่มีอะค่ะไม่มีให้
ครับผม ทำไมเป็นคนอีสานหรือว่ายังไงถึงได้เอาพวกผ้าขาวม้ามาทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็น
ผ้าขาวม้ามา คนลาดลีเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นคนกรุงเทพครับ
โปรดักต์ เอาแล้วไปเกี่ยวชีวิตไปเกี่ยวกับผ้าขาวม้าตรงไหนฮะ
อา ก็คือโดยหลักแล้วครับคือครอบครัวครับตั้งแต่แรกก็คือจะทำเรื่องขายเสื้อผ้าพวกแฟชั่นเงี้ยมาก่อน
ทำเสื้อผ้าแฟชั่น
ใช่ครับก็คือขายตามร้านปกติทั่วไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่พอมาช่วง3-4ปีหลังก่อนหน้าเนี้ยครับ
อืม
ก็จะมีบูมเรื่องผ้าขาวม้าเรื่อง trend เรื่องผ้าขาวม้าเริ่มมา
ช่วงสงกรานต์ไง
ใช่ใช่ครับแล้วพอเริ่มบูมเสร็จปุ๊บเราก็คิดว่าถ้าเราจะทำแค่เสื้อกับกางเกงมันก็จะเหมือนคนอื่นใครๆก็ทำเพราะฉะนั้นเราก็เลยลองว่าถ้าทำเป็นกระเป๋าล่ะเราจะทำยังไงได้บ้างเงี้ยครับก็เลยคิดกันในครอบครัวโดยก็จะมีแบบน้าชายช่วยออกแบบช่วยคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
อันนี้ใส่อะไรอ่ะ
เป็น
อันนี้เป็นกระเป๋าถือผู้หญิงเลยครับ
ของผู้หญิงนะ
เหรอ
ยังไงฮะถือยัง
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยฮะ
ยังงงอยู่ว่าถือยัง
ไงครับเนี่ย
ใบนี้
ไง
นี่ครับตัวอย่างเป็นอย่างนี้เลย
ทำไมรูปทรงมันก็แปลกๆนะ
อ๋อพอออกมาจะเป็นอย่าง
เรา
อ๋อรูป
นี้
ใช่ใช่ครับผม
ทรงเงี้ยเหรอ เอาแต่พอเวลามันเป็น
ใช่เวลาพับมันจะเป็นอย่างงี้
พับแพ็กเกจฮะ
<laughs>
เพราะว่า
มันประหยัดเนื้อที่เนาะ
แหลมๆรูปทรงงี้อ๋อ
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเรามีไอเดียมาจากตัวมะปรางอะครับทรงมะปรางครับ
อ๋อ เออใช่ใช่
อ๋อเข้าใจออกแบบเนาะแล้วออกแบบนี้ต้องดูลายผ้าด้วยเนาะ
เป็นเหมือนผลไม้ไทย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมต้องตรงกัน
เนี่ยนะฮะลายผ้าเขาสวยๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ
คือผ้าขาวม้าเนี่ยเขาจะมีชายซ้ายขวา
ก็ออกแบบมาดี
ใช่
แล้วตรงกลางก็จะเป็นตาตา
ครับผม
แล้วตลาดเราเป็นยังไงครับ
ก็ใช้ได้ครับเป็นตลาดที่แบบส่วนมากเราจะทำส่งซะส่วนมาก
เป็นค้าส่ง
ครับผม
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าอาจจะมารับไปขาย
ใน มารับไปอีกทีครับ
ร้านอยู่ที่ไหนคะร้านค้า
ในสวนจตุจักรฮะโครงการ
ซอย
โครงการ 20 ครับ
ที่ 20 ซอย 5/5 ครับ
ชื่อร้านอะไรชื่อแบรนด์อะไรฮะ
นัดพักมาครับ
นัดผ้าขาวม้าครับ
นัดผ้าขาวม้า
ใช่ครับผม
ครับผม
เวลาส่งเนี่ย ส่งยังไงอะคะกี่ตัวขึ้นไปราคาเป็นยังไง
โดยส่วนมากถ้าเป็นเสื้อครับก็จะต้องอาจจะขายเป็นราคาปลีกแต่ถ้าสมมุติกระเป๋าอย่างเงี้ยครับเราก็จะขายเป็นราคาส่ง
อ๋อ
ครับก็แล้วแต่ว่าขนาดยังไง
ค่ะ
แบบไหนทรงไหนอย่างเงี้ยครับ
ครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อกันได้นะครับอยากจะ คนที่มารับไปขายต่อเนี่ยมี เขาเรียกอะไรนะมีอัตราส่วนที่จะทำกำไรได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
Margin อืม
ครึ่งๆเลยครับ
ครึ่งๆเลยครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยเห
เหรอ
ครับผม
รอฮะ
ใช่ครับ
ครับผมผมช้อยไม่แพงอะครับ
อุ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย
เคยเขาเห็นขาย
ใช่ครับ
โอ
ตามตลาดตลาดน้ำตลาด
้ ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ย้อนยุคอะค่ะ
ครับ
เขาขายอย่างเงี้ย250
ครับผม
300อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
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 ก็แปลว่าเขารับมาถูกกว่านั้นอีกถูกไหม
โอ
ครับ
ครับผมค้รับ
ครับผมใช่ครับ
เออ
เราแนะนำเขาไหมครับว่าถ้ารับไปขายไปขายแบบไหนไปขายยังไง
ควรสถานที่ยังไงทำเล
เออ
ส่วนมากเขาก็
ก็
apply เขาเองอะครับร้านืค้าเขาอะไรแต่ว่า
อ ม
อืม
ให้สินค้ามีความหลากหลายหลายๆตัวครับเขาจะได้ไปแต่งร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แล้วดีไซน์เราออกมาใหม่ๆเยอะไหมอย่าง
อ๋อ
เยอะครับมี
เช่นเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าผู้ชาย
อ่า
ครับมีตลอดเลยครับ
ส่วนมาก ก็มีตลอดอะครับแต่ว่าเสื้อผ้าเรามันก็จะเป็น pattern แบบว่าไม่ได้มากมายแต่ว่าส่วนมากเราจะเน้นกระเป๋าที่ออกแบบมาเยอะ
ไม่ได้มากนิ่ง กระเป๋า
เออ
เพราะตอนนี้ในร้านก็ถ้าเป็นกระเป๋าก็ประมาณ19แบบแล้วครับ
อืม
เหรอ
ใช่ครับ
แสดงว่ากระเป๋ามันขายดีกว่าได้รับความนิยมสูงกว่าเป็นเสื้อผ้า
ซื้อง่าย
อาใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมอ๋อ อ่ะเนี่ยฮะก็เป็นโอกาสอันหนึ่งทางธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ทำมา 4-5 ปีแล้ว
อันนั้นเป็นเป้ครับสะพายหลังครับ
ครับผม
ก็
อันนี้ใส่เป้ใส่เป้
ใช่เป้สะพายหลังครับเวลาไปโรงเรียนหรือว่าไปเที่ยว
เป้สะพายหลังครับ
ใส่
อย่างเงี้ยครับ
เราจะเน้นด้านหลัง
หน้าก็ได้ใส่หน้าก็ได้
มันก็น่ารักดี
ที่ฮะ
ใส่หน้า
ใช่
ก็มีความเป็นไทยๆดีนะฮะ
ของไม่หาย
ครับ
ครับผมที่ความเป็นผ้าขาวม้าไทย
ครับ อ่ะท่านผู้ชมฮะอ้าวใครสนใจอยากจะทำการค้าการขายนะครับต่อยอดธุรกิจก็ลองปรึกษาดูนะครับ
ครับผม
ที่นำมารายการวันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับอาจจะไม่ได้ทั้งหมด
แล้วมันทนไหม มันทนไหม
ทนฮะเพราะว่าผมใช้ผ้าสองชั้นครับพี่ลองดูผ้าเสื้อใน
อ๋อเป็นผ้าขาวม้าแบบสองชั้นมันมีชั้นเดียวด้วยเหรอคะ
ครับ
คือ ชั้นนอกมันจะเป็นผ้ากำมะฮะ แล้วชั้นในจะเป็นผ้าดิบเนื้อ
ไหน
จะเป็นผ้า
อ๋อ
สีครับ
ดิบอีก
หมาย
เป็น
ทีหนึ่งครับ
ถึงข้างในนี่ใช่ไหม
เนื้อหนาครับผม
ใช่ครับผม
อ๋อ
อ๋อเนี่ย
ถ้าเป็น
แบะให้ชม
ครับ
ฮะ
ผ้าชั้นเดียวจะอยู่ไม่ได้
ครับผมเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเห็นว่า
เพราะว่าถ้าชั้นเดียวตามันจะห่างๆเนาะ
ฮะแล้วมันจะไม่สวยครับ
เออ
ครับ
แต่ถ้าอย่างนี้มันจะเด่นผ้ากำม้ามากเลยแล้ว
อันนี้
มัน
แบกกำครับผม
สวยเนี่ยรูปทรงนี่สวยมากนะฮะท่านผู้ชมครับเห็นไหมรูปทรงนี่สวย
ใช่ครับ
อันนี้เท่าไหร่คะ
ที่ อันนี้ส่งอยู่ร้อยขายอยู่190 บาทครับตรงนี้
ขาย 190เอาไปขายต่อตั้งราคานี้ได้เลย
แต่ถ้าครับผมฮะ
ได้ครับ
เออ
เราก็จะแนะนำเขาใช่ไหมว่าตั้งราคาประมาณเท่าไหร่
ครับผม
ใช่ครับใช่
ส่วนเราส่งก็อีกราคาหนึ่งครับ
ครับ
อ่ะ
ท่านผู้ชมฮะ
ช่วงนี้นะคะน้องๆคนไหนค่ะอยากจะเรียนเรื่องของการจัดการโรงแรมและการท่องเที่ยวนานาชาติหรือ้ว่า
โอ
ITIM นะคะ
อันนี้สำคัญเหมือนกันนะ
โอยุคนี้นะคะคนท่องเที่ยวกันเยอะ
ประเทศไทยเรานี่ก็ เป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจอยากจะมาเที่ยวอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
คือที่ ITIM เนี่ยนะคะเขาก่อตั้งเมื่อปี 2530 นะคะแล้วก็ได้รับอนุญาตให้เปิดการสอนด้านโรงแรมและการท่องเที่ยวเป็นภาษาอังกฤษแห่งแรกของประเทศไทยได้รับรางวัลพระราชทานระดับวิชาชีพ ตอนนี้นะคะเขาพร้อมที่จะผลิตคนรุ่นใหม่นะคะที่มีคุณภาพมีความรู้มีความสามารถนะคะสู่อุตสาหกรรมการโรงแรมและการท่องเที่ยวเปิดรับสมัครแล้วนะคะ นักเรียนใหม่ค่ะรุ่นเดือนกรกฎาคมค่ะ
หลักสูตรเนี่ยนะครับก็มีหลักสูตรวุฒิบัตร2ปีนะครับก็มีสาขาการจัดการโรงแรมแล้วก็การท่องเที่ยวชั้นปี1นะครับเรียนทุกแผนกของโรงงาน ของงานโรงแรม5เดือนนะครับแล้วก็ฝึกงานอีก5เดือน ในโรงแรมชั้นนำในประเทศนะครับส่วนชั้นปีที่2เรียนอีก5เดือนนะครับด้านบริหารโรงแรม แล้วก็ด้านสายการบินและบริษัททัวร์แล้วก็ฝึกงานอีก 5 เดือนนะครับสามารถเลือกฝึกงานในต่างประเทศตลอดจนเรือสำราญในอเมริกาหรือว่ายุโรป แล้วก็ที่สำคัญคือมีค่าตอบแทนสูงด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ นักศึกษานะคะก็สามารถไปสมัครได้เลยนะคะรับผู้ที่จบชั้นม.ปลายนะคะมีทุนการศึกษาสูงสุด 50,000 บาทด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้ต่อคนต่อปีรวม 30 ทุนจบแล้วมีงานรองรับมีผลตอบแทนสูงแล้วก็เลือกเรียนต่อปริญญาตรีโดยสามารถโอนหน่วยกิตและใช้เวลาศึกษาต่ออีกปีครึ่งถึง2ปีในมหาวิทยาลัยทั้งในและต่างประเทศด้วยนะคะ
ครับ ครับ
หลักสูตรเน้นภาคทฤษฎีแบบสหรัฐอเมริกาและก็ภาคปฏิบัติแบบสวิสนะคะนักศึกษาจะได้ฝึกทักษะการใช้ภาษาอังกฤษระหว่างเรียนทั้งจากครูผู้สอนแล้วก็นักศึกษาต่างชาติด้วยเรียนสนุกค่ะไม่น่าเบื่อนะคะแล้วก็ได้ปฏิบัติจริงด้วยค่ะ
นี่นะครับเปิดรับสมัครแล้วนะครับที่สถาบัน iTIM นะครับซอยรามคำแหง 50 นะฮะเข้าไปที่ www.i ขีดกลางนะครับแล้วก็ tim tim นะครับ.ac.th นะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ02 732 0170 แล้วก็เบอร์ 085 551 1185 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ลูกชุบเสมือนจริงมันเป็นยังไงทำมาหากินได้มีทางร่ำรวยได้
ตอนนี้ขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะคะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณฮะ
ค่
ขอบคุณ
ขอบคุณครั
ะ
ครับ
บขอบคุณฮะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับร่ำรวยนะครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้า มากินลูกชุบกัน เขาบอกเหมือนมากๆ
อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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 
นี่คุณกำภูทราบมาว่าคุณเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ไม่รู้รสเผ็ด
อันนี้เรื่องจริงผมชอบมาก
ลิ้นจระเข้
ชอบกินแบบอะไรที่มันเผ็ดเผ็ด้จัดจ้านเนี่ยชอบอาหารคือตำส้มตำนี่นะขอบอกเลยระหว่างมะละกอกับพริกนะให้ใส่พริกมากกว่ามะละกอพริกสักประมาณ
โอ เนี่ย
70% มะละกออีก
ฟังแล้วเหมือนโม้ไงไม่รู้เนาะ
30%พอ จริงจริง
แต่ถ้าจะพิสูจน์ออกรายการคัมภีร์วิถีรวยนะคะวันนี้เรามีพริกมาหนึ่งถาด
มีรางวัลให้ไหมถ้ามีรางวัลให้ผมพิสูจน์ให้
อ้าวคุณอยากได้อะไรคุณนึกไว้ในใจรางวัลนึกไว้ในใจก่อนนะแล้วกินโชว์ให้ดูก่อน
แล้วได้ตามนั้นไหม
ได้ตามนั้นแต่ห้ามแสดงอาการเผ็ดนะ
ไอ้ เอาแล้วเว้ย เอ้ยไม่มีปัญหา
เอาสีแดงอะไรกว่า
คุณรู้ไหมผมเนี่ยศึกษาเรื่องพริกของประเทศไทยมาพริกเม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะส่วนใหญ่จะไม่เผ็ดเขาเรียกพริกหนุ่ม พริกอะไรพวกนี้ที่เอามาทำเป็นน้ำพริกหนุ่มไม่เผ็ด
เหรอ
แต่ถ้าพริกเม็ดเล็กๆพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าพริกกะเหรี่ยงไอเนี่ยพวกเม็ดเล็กๆอ่ะมันจะเผ็ดมาก
อ๋อเหรอ
ไออย่างเงี้ย ขี้ปะติ๋ว
อ่ะกินดู
เผ็ดจริงอ่ะไม่เผ็ดนะ
ลองดูอย่ากลัวดิ
ไอ้ที่พูดเนี่ยผมก็พูดไปงั้นนะ
<laughs> โอ้ยเป็นไงเป็นไงเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวเอาผลไม้ตบเอาผลไม้ตบหน่อยเอาผลไม้ตบตบให้เชอรี่
เปรี้ยวมากเปล่าเปรี้ยวมากเปล่า
เป็นไงเป็นไงดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ค่อยชั่วค่อยชั่ว
เดี๋ยวเอากุ้งใส่เข้าไปกุ้ง
เดี๋ยว
ฮะ
ทั้งพริกทั้งไอ้เชอรี่เนี่ยมันรสชาติเดียวกันเลย
รสชาติยังไง
ออกหวานอ่ะ
ก็มันพริกหวานเชอรี่ก็หวานจริงๆแล้ว
หรือมันสด
มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ ลูกชุบ ถูกไหมลูกชุบใช่ <laughs> งง
ง
ขนมอ่ะขนมลูกชุบอ่ะ
เป็นขนมลูกชุบปะโถเอ้ยไอเราก็นึกว่าพริกจริงเขาทำเหมือนนะผู้ชม
แล้วเหมือนยิ่งกว่าอย่างอื่นอีกนะคะเนี่ยปลาทู
ทำอย่างเหมือนเลย แล้วสองสาวก็มาทำอะไรกันเฮ้ยเดี๋ยวมาดูนี่
อะไรอย่างเงี้ย กำลังทำอะไรอยู่อะคะเนี่ย
ทำอะไรครับเนี่ย
ลูกชุบปลาทูค่ะ
ลูกชุบปลาทู
ลูกชุบปลาทู
ว่าดู
แล้วเหมือนมาก
เหมือนดูดิฮะถึงว่า
นี่
เป็นปลาทูมีตานี่มีตาปลาทู แล้วมีนี่มีคีบปลาทู แล้วนี่มีหลังไอ้ต้นสันหลังปลามันจะสีนี่เลยนะ
เขาเรียกคลีบ
โอ้ใช้น้ำอะไรทาฮะ
เป็นสีผสมอาหารค่ะ
สีผสมอาหารทานได้
ทานได้ค่ะ
แล้วตัวแป้งข้างในเป็นอะไรอะคะ
เป็นถั่วเขียวผ่าซีกค่ะ
อ๋ออย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เป็นถั่วเขียว
ใช่ค่ะเป็นถั่วกวน
เดี๋ยวเอาพริกผมเอาไว้ไหนอะกินไม่หมดแล้วคุณป้าก็เขียนจดหมายมาด่าผม นี่อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือถั่วเขียว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเอาไปทำยังไงฮะมันถึงละเอียดขนาดนี้
เอาไปปั่นแล้วก็กวนกับกะทิค่ะ
ปั่นกวนเข้ากับกะทิ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
สองอย่างเองเหรอ
แล้วมันทำไมมันเหนียวเหนียว
กะทิแล้วก็น้ำตาลค่ะ
ฮะ
น้ำตาลด้วยค่ะ
น้ำตาลด้วย
อ๋อมีน้ำตาล 3อย่างมีอะไรอีกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ
3อย่างนะครับแล้วก็เอามาปั้นขึ้นรูป
เอาไปกวนให้งวดจนน้ำแห้งอะค่ะแล้วก็เอามาปั้น
กวนให้งวดก่อน
ค่ะ
น้ำแห้ง
ค่ะ
อันนี้คือกวนเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
มันก็จะออกมาลักษณะนี้แล้วก็ปั้น
ค่ะ
ตอนนี้ปั้นนี้เก่งมากรู้ไหมใครเป็นคนปั้นฮะใครเป็นคนปั้นล่ะ
ปั้นทั้งคู่เลยค่ะ
ปั้นทั้งคู่เลยเหรอ
คือคุณน้องกับคุณนุ่นเนี่ยเป็นพี่น้องกัน
คุณน้องคุณนุ่น
ค่ะ
นะคะ
คุณน้องใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุณนุ่น
ค่ะ
นะครับปั้นทั้งคู่เลยในลองปั้น เอาลองปั้นผมว่าอะไรมันยากอะคุณรัชนีลองให้เขาปั้นให้ดูอีกทีสิ
เอากุ้งไหมปั้นกุ้ง
กุ้งก็ได้อ่ะ
ยากนะ
พอปั้นได้ไหม
ปั้นได้ค่ะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมสีกุ้งมาเ
อ่ะ
อ๋
อ๋อ
ตรียมแต่สีปลาทู
อมัน
ไม่เอาแค่รูปร่างก็ได้
มา อ๋อได้
อันนี้นั่นแหละ เปล่าเห็นเขาปั้นปลาไว้อยู่
เปลี่ยนใจเนาะ
นานไหมฮะใช้เวลาปั้นนานไหม
ไม่นานค่ะ
ไม่นานกี่ชั่วโมงคะ
2 ชั่วโมง <laughs> ไม่ถึงค่ะไม่ถึงค่ะ
2 ชั่วโมง เก่งเนาะ
อ้าว
เนี่ยฮะ
ทำหล่นละหนึ่งตัวอุตส่าห์ปั้นซะสวย
อะไร
เอาตัวนั้นอย่าทิ้งนะคะเดี๋ยวพี่กัมพูกิน
อุบัติเหตุค่ะ
ครับได้ครับ
ค่ะ
อันนี้กุ้งนะฮะ
อ๋อทำจากหัวกุ้งก่อนนี่นะคะพอทำสำเร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
กุ้ง ต้องไปเรียนนานไหมฮะกว่าจะปั้นได้อย่างนี้
ไม่ต้องเรียนค่ะอันนี้ใช้ความรู้ที่พอมีอยู่
โอ้
ทำไมผมถามนิดนึงว่าทำไมลูกชุบเนี่ยทำไมจะต้องปั้นให้เหมือนผลไม้เหมือนปลาเหมือนกุ้งเหมือนอะไรทำเป็นลูกชุบธรรมดาไม่ได้เหรอ
โอ้
ก็เพิ่มสีสันแล้วให้เพิ่มความสนุกให้กับคนกินนะคะ
โอ
ไม่แต่เค้ยเห็นนะไอ้ลูกชุบพริกผลไม้อะไรพวกนี้แต่กุ้งปลาทูอะไรน้ำพริกอะไรพวกนี้ไม่เคยเห็น
เขาคิดได้หลากหลายมากนะ
ค่ะ
โอ้
ฮะท่านผู้ชมครับ
มันปั้นยากนะอันนี้อะไรคะ
ดูถาดนี้นะครับ
ค่ะ
ถาดนี้เรียกว่าเซตเมนู
เซต น้ำพริกปลาทู
เช็ด
น้ำพริกปลาทู
ค่ะ
โอ
ค่ะ
เป็นเซ้ตเขาเลยนะดูสิฮะ
เหรอ
มีไอ้นี่คือ
แตงไทยอ่อนค่ะ
แตงไทยอ่อนถูกต้อง
ค่ะ
ดอกแค
อันนี้ดอกแค
ดอกแค ยังมีเลย
ค่ะ
บักอือ
บักเอือ
ฟักทอง
ฟักทองนี่อะไรนะ
ฟักทอง
มะเขือเทศ
มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศไข่เค็มยังมีเลยดูดิฮะ อันนี้เป็นเซตอะไรฮะ
อันนี้เป็นเซตส้มตำ
เซตส้มตำดู
ส้มตำซีฟู้ดค่ะ
อ๋อเหรอ
นี
ส้มตำซี่ฟู้ด
อะไรอ้าวคุณไทยอะไร
หอย
หอยเชอรี่
ไม่ใช่
อะไรนะ
หอยแมงภู่
หอยแมง
หอย
นิวซีแลนด์
ภู่
แมงภู่หอยแมงภู่อัน
ค่ะ อันนี้
อันนี้
นี้อะไรฮะ
คอหมูย่างค่ะ
หมึก เอาคอหมูย่าง
อันนี้หมูย่างคิดดู ทำได้อันนี้ถั่ว
ค่ะ
อุ้ยทำเก่ง
ใช่ไหมฮะแล้วนี่อะไร
หมึกย่างค่ะ
หมึกย่าง แล้วนี่ส้มตำ
<laughs>
แล้วกินได้หมดใช่ไหมทุกอย่าง
ทานได้หมดเลยค่ะ
คือไม่น่าเชื่อว่าเขาตับประดิษฐ์ประดอยมันกินได้ไม่ใช่โมเดลนะเนี่ย
แล้วตะกร้านี่ก็กินได้ด้วยใช่ไหมคะ
อ้าวทานไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะ
อันนี้ถ้าเวลาขายเป็นเซตแบบนี้ไหม
ใช่ค่ะ
เหลือเซตเท่าไหร่ฮะอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้1,500 บาทค่ะ
1,500 บาทท่านผู้ชมฮะส้มตำ
โอ้
1,500 จานละ 1,500 เซตน้ำพริกปลาทู
750ค่ะ
โอ้
750 เป็นไงเป็นไง
ค่ะ
เป็นไงล่ะ
สุดยอด
ไม่จริงๆนะทีแรก
โอ้พิซซ่าดูพิซซ่า เซตพิซซ่าอันนี้พิซซ่าหน้าอะไรฮะ
ซีฟู้ดค่ะ
หน้าซีฟู้ดใส่อะไรเข้าไปบ้าง
มีกุ้งแล้วก็มีปลาหมึกแล้วก็มีหอย แมงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ
เฮ้ย ทำให้สนุกจริงๆเลยนะ
เท่าไหร่
ค่ะ
ผมว่าวันเกิดอะไร
อันนี้ 250ค่ะ
ถามเท่าไหร่ เนี่ยเมื่อกี้ที่ถามนี่
250
ค่ะ
คือถามจากใจจริงๆนะคะว่า มันจะรวยเหรอมันจะมีเงินพอจะเลี้ยงชีพเหรอพอจะช้อปปิ้งเหรอ
ทำไมเวลาทำอะไรจะต้องนึกถึงต้องรวย
เอ้า คุณคะลูกชุบเขาขายอันละบาทเดียวนะสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ขึ้นมา2 บาทเดี๋ยวนี้อาจจะขึ้นอาจจะที่5 บาทอะ
ค่ะ
เราคิดอย่างนั้นแต่พอมาเห็นถาดนี่1,500ก็เลยถึงบางอ้อแล้วล่ะค่ะว่าทำไมน้องเราออกจากงานมาทำ
ค่ะ
เนาะ
ใส่ไอเดียให้มันค่ะ
คือพอเรามาดูแล้วมันเป็นอะไรที่แตกต่างจากลูกชุบที่เราเคยเห็นอันนี้ก็เป็นเซตอะไรนะ
ใส่ไอเดียเข้าไป ใช่ ผลไม้
อันนี้แบบดั้งเดิมค่ะเป็นผล
อันนี้ผลไม้ดั้งเดิม
ดูนะคะ
ไม้
อันนี้แบบนี้เราเคยเห็นอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้ก็ดูว่าเหมือนใหม่เหมือนกันนะ
คล้ายๆเค้กป๊อปอะค่ะอันนี้
เห็นไหม
น้องๆชอบเด็ก
คือเขาก็ทำหลากหลายขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ก็กินได้ทั้งใบทั้งลูก
อันนี้ prop ของเรา
ๆไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ของเราเหรอถึงว่ามันคุ้นๆเพราะว่าไม่เคยเช็ดเลยฝุ่นเต็มเลย
อันนี้ของเรา prop ของเรา ค่ะ <laughs> ประจานทีมงานอีกละ
ไม่เคยเช็ดเลยนะฮะแล้วเราทำขายส่งหรือว่าทำขายปลีกฮะ
ขายปลีกค่ะตอนนี้ขายปลีก
เอาไปขายที่ไหนครับ
ตอนนี้ขายออนไลน์ค่ะ
ต้องมีออเดอร์มาถึงทำ
มีออเดอร์มาถึงทำค่ะ
จะไม่ทำไว้นะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ขนาดลูกชุบเดี๋ยวนี้เขายังทำ online market เลยนะครับดูสิฮะตลาดออนไลน์ไม่น่าเชื่อเลยเนาะมีออเดอร์มาเยอะไหม
เข้ามาเรื่อยค่ะ
เยอะค่ะ
อย่างช่วงเทศกาลปีใหม่
เออ
ตรุษจีน
อืม
วาเลนไทน์อะไรเงี้ยจะมีออเดอร์ค่อนข้างเยอะ
เขาสั่งไปกินเองหรือเป็นของขวัญ
ส่วนใหญ่จะเป็นของขวัญ
ส่วนใหญ่เป็นของขวัญ
เราตั้งชื่อว่าอะไรฮะเวลาเข้าไปในเว็บไซต์
ลูกชุบลัคกี้บีนค่ะ
ลัคกี้ บีน
Lucky Bean ไปที่ Facebook หรือว่าไปที่
ใช่ค่ะ ไปได้ทาง Facebook แล้วก็ Instagram ค่ะ
Instagram ด้วย Lucky Bean Lucky
ใช่ค่ะ
อื
Bean แปลว่า
ม
เราอยากจะให้สื่อแบบว่าเป็นถั่วของความโชคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าข้างในมันทำจาก
เป็นแบบ ใช่
ถั่ว
ถั่วโชคด
ก็ยังมีความเป็นไทียหน่อย
แล้วอร่อยด้วยนะเอออร่อยคือมันไม่หวานมาก
ใช
ใช่ค่ะ
จนแบบกินได้
่
ใช่
เออ
คือกินได้หลายชิ้นอ่ะ
ค่ะ
ใช่
เนาะ
แล้วมันเก็บได้นานไหมครับสมมติว่าเราทำออกมาหรือว่าเรารอออเดอร์ก่อนแล้วค่อยทำถ้าเป็นเซตแบบเนี้ย
เน้นหวานน้อย ใช่ค่ะ เราออเดอร์ก่อนค่ะ
ออเดอร์ค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่จริงๆนี่ถั่วนี่เสียไวไหม
อ่า
3-4 วันนะคะในตู้เย็น
เพราะมันจะมีส่วนผสมของกะทิด้วย
อ๋อ
อ๋อใช่
ตอนนี้สมมติว่ามีออเดอร์มาเราให้ทำเสร็จได้อย่างเซตเนี้ยสมมติว่าผมอยากได้เซตส้มตำเนี่ย
เมื่อไหร่ได้
ภายใน
ถ้าปกติต้องล่วงหน้าประมาณ3วันเพราะว่าจะมีติดออเดอร์ลูกค้าท่านอื่นน่ะ
อ๋อ
เหรอ
ค่ะ ค่ะ
ล่วงหน้า3 วันกว่าจะ
เอาไม่ได้นั่งอยู่
ค่ะ
ได้กิน
ว่างๆรอออเดอร์นะคะ
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆ 3 วันหนูถึงจะได้
แต่ ขั้นตอนการผลิตก็เสร็จสิ้นก็ปั้นเสร็จลงสีเสร็จก็ประมาณสักครึ่งวัน
จะกินอะไรก็ต้องมีการวางแผนสมมติว่าเราจะไปเซอร์ไพรส์ส่วนใหญ่แล้วคนที่สั่งไปเนี่ยเป็นงานอะไร
อ๋อใช้เวลา
งานปาร์ตี้วันเกิดค่ะ
ต้องเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ก็ส่วนใหญ่เหมือนเรากลายเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งเลยให้กับพวกวัยรุ่นที่ซื้อเป็นปาร์ตี้วันเกิดให้คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยโอเค
ครับ
ไม่ผัดพวกเนย
ในเรื่องของเค้ก
ครับ
ใช่
เนยอะไร
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณนุ่นแล้วก็คุณน้องทั้งสองท่านเลยนะครับแหมสุดยอดมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ แม่ หมดเวลาแล้วค่ะ
วันนี้ หมดแล้วนะ
ค่ะ
ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับพบกันใหม่นะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คัมภีร์วิถีรวย เขย่ามือหน่อย
เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่